มาเข้ามา
เอา
เอาโลดเออนั่น
ไปอยู่ทางคนเพื่อขวา
ถ่ายรูปไปตัวนั้นเออนั่น
มา
ได้เห็นตัวนั้น ข้างเราตัวมันเอา ตัวนี้อีกเอาตัวนี้พื้นที่ตัวนี้
เอา ยืนอยู่สมุมหมด
แจ็คตัวนี้แจ็คมุมนี่ เออตรงมุมตัวนั้นเอาเออนั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก่อนตัวจะได้เห็นมัน
เหยียบกระเบื้องเพิ่นนั่นล่ะ
เจ้ากระเบื้องไม้เพิ่นเด้อล่ะเจ้า
ท่านหรอกครับว่าท่านปูครับมือท่าน
เออหาวันนี้ได้แล้ว ถ่ายแล้วถ่ายรูปไปที่นี่
ดินดินน้ำมันติดบ่
พอแล้ว
ดินเหนียวครับ
ดินน้ำมัน
ดินเหนียว ดินเหนียวปั่นไงฮะ
วันนี้คุณบัตเตอร์
กำลังปูกระเบื้องอยู่นี่
ครับ ครับ
แม่หลังกำลังผูจะไปเหยียบได้เจ้า
บ่ท่านปูหรอกครับมื้อนี้ปูท่านเหยียบได้แล้วครับเหยียบได้อยู่
เหยียบรถเหยียบรถครับว่าได้ปูอีก
เล็กน้อยไปใส่
โอ้กำลังพัดเลย
อยู่ใน
อยากได้
รีบรถไปแล้วเด้อ มันพี่ มันจากนั้นก็ได้ ไปไปไปขึ้นไปรถ
โอ้ยดินใต้สิดอกจ้า เหยียบดินใต้เลย
ไป ไปเลย
มันสมใจคือว่า ทานอยู่
Ya, angkatan.
เพื่อน อันนี้กว้างไปเลยเด้อ
วันนี้โยมอยากถวายปัจจัยเป็นส่วนตัวให้
เออเออกด
มารับปัจจัยน้ำเพิ่น
ท่านได้ใช้ส่วนตัวค่ะเพราะไปถึงที่วัดท่านก็บางทีก็ไม่
เออเออ
ค่ะ
โยมจับ ทั้งปัจจัยด้วยทั้งปัจจัย
ปัจจัยด้วย
แล้วก็ข้าว ทั้งหมดเดียวกันนะครับ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวกันนะให้เลยให้เลย
โยมเห็นว่ามาห้าองค์ใช่ไหมคะ
รับรู้แล้วรับรู้แล้วเออเอาแค่ส่วนตัว
ค่ะ ไปด้วย
เรียบร้อยนะโมทนาสาธุ
ไปใช้นั่นสองเดินที่คุยกันไป นี่แหละลูกไส้กบน้ำพนาย
โยมฝาก
ไปนำบ่ล่ะยายไปคารวะศพเพิ่นนำบ่ล่ะ มุกดาหาร
บ่แม่นทหาร
เรื่องนกทาบ่
ยะโส
ยโส
เพิ่นเขียนว่ามุกดาหารไหมยัน แต่เดี๋ยวมาเขียนผิดที่
แต่ผมเขียนผิด
โอ้ เขาสิว่าลูกน้องทำมีแล้ว เย้พ่าย
แป๊บนึงแป๊บนึงนายกเป็นเนี่ยเร็วเร็วเร็ว แป๊บนึงแป๊บนึงพี่พี่พี่ระวังรถมา พี่โช พี่โช มา หยอง เข้ามาเลย ค่อยค่อยค่อยอย่างคุณโช
ม่อนเพิ่นโหดใหญ่
สาธุ
<laughs>
ดีกมันต้องนี่เพื่อน บวชด้วยเหรอ บวชยัง
บวชเลิกเป็นเล่นไปแล้ว
บวชไพ่สิ
ว่างเดี๋ยว เออเอา
ใช่
ครับแค่นี้นะ มื้ออื่นมื้ออื่นมาอีกเนาะ สามมื้อพอดี
ครับมื้อนี้สิ
มันมันสิบ่เต็ม
สิไป
มื้ออื่น
เป็นอย่างมันคืองอแงแต่เต่า
ผู้เรียนนี้มื้อนี้ญาติ
คิดยังยังพวกมัน
วิ่งหนีแล้วมาใส่บาตรเร็วมาใส่บาตรเร็ว
เห็นว่าลูกพูด
ได้บ่เนาะขนมมื้อนี้
งอแงแต่เต่าแต่มันเป็นอย่าง
ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
ไปไปว่าใส่บ่เออค่ะเอาสาธุอยู่นี่กันเลยลูกสาธุค่ะ
โอ้ยใหญ่ขึ้นมามันสิเบาได้บ่แล้ว
สาธุเร็วๆอย่าหาย
สำนีก็สำนีแล้ว
สาธุครับก่อนสาธุครับ เห็นว่านั่นเห็นว่านั่นไหมไปเลย ลุกเร็ว ลุก ลุก
โอ้บ่หายดอก
ใจแล้ว
เลยละใหญ่
แล้วรับบาตรเนี่ย โยเป็นเลย
รับบาตรนะ รับบาตรนกเว้นครับ
รับบาตร
ไปหอดของ เหลือครึ่งหนึ่งแต่มันหลดตอนมันแหลกหลด
เอาไปทำอะไร เฮียเป็น แค่
นะเฮียโอ้เป็นขีดแล้ว
ฟังเด้อไปไปบ่ได้ คือคารวะหลวงปู่สิงห์ทอง นี่คือยอดเพื่อนในเดินทางวัดนี้ด้วย ญาติโยมเด้
หกมีน้ำบัตร
มีหกสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มอีกว่าอาจารย์ เดี๋ยวที่เดี๋ยวเพิ่มอีก
เรียกเทศกาล
เงินน้ำแม่ เดี๋ยวใส่มัน ใส่ใส่กับพ่อมา
แต่โคราชครับว่าเติมน้ำมันพี่ไฮเด้โคราชปั๊มอะไร แต่มามันต้องใส่ปัจจุบันใจเดินทางกันใส่ปัจจุบันใจเมื่อคือกันหลังใจคือกันมันไม่เกี่ยว มันมันยุคสมัย
บาทเอาไปเอา
ไป เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
มันเบิด
แปดบาท
เนี่ยเนี่ยอีกพ่อใหญ่ปันเอาอีก
สาธุฮะเท่าไหร่
ว่าความกันสาธุ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
โมทามิ
อนุโมทามิ
วางสิตลอด
โทษเถอะ
เจ็ดร้อยแปดบาท
อย่างนี้เข้าก็แก่เอา
สองบาทแล้ว
เอาดีแล้วเอา เอารับพรมันได้แล้วเอาเท่านั้นแหละ สัพพโลก วินิโมโต สัพพสันตาภวัติโตสัพพเว ลมติกันโตเนปุโตจตุวังภวัส ติโยวิวัจจันตุสัพพโลโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆาย วิวัฒนาสีเรสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
น้อยน้อย
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ผู้ใด
เก่งแต่ว่า
ผู้ใดล่ะ
หัดไว้เนาะลูก
มาเข้ามา
เอา
เอาโลดเออ
จะได้คนว่าขวา
ถ่ายรูปไปนั่นเออ ได้เห็นตัวนั้น ข้างเราตัวนี้เอา อันนี้เอาอันนี้อันนี้ตัวนี้
ยืนดูสมมุติ
แจ็คอันนี้แจ็คมุมนี่ เออทุกมุมอยู่ตัวนั้นเอาเออ
เดี๋ยว
ก่อนตัวจะได้เห็น
เบี้ยงเพิ่นนั่นล่ะ
เจ้ากระเบื้องไม้เพิ่นเด้อล่ะเจ้า
ครับเพิ่นอยู่ครับ
บ่ท่านบ่ท่านนั่นหรอกครับบ่ท่านปูครับเหมือนปูต่อ
เออหาวันนี้ได้แล้ว พักแล้วตายโลดไปที่นี่
ดินดินน้ำมันติดบด
ดินเหนียวครับ
ดินน้ำมัน
ดินเหนียว ดินเหนียวปั่นไงครับ
วันนี้คุณปัตเตอร์
แล้วปูกับเบี้ยงเลย
ครับ
แม่นละครับกูจะไปเหยียบ
บ่ท่านปูหรอกครับมื้อนี้ปูตาเหยียบได้แล้วครับเหยียบได้อยู่
กำลังพัด
อยู่ในผัก
อะไรบ้างเนี่ย
ไปครับดินเหนียวครับไปได้อยู่ครับ สิไปใส่ต่อครับนี่ก็ได้เลย
ไปวัดหลวงปู่สิงห์ทอง เรื่องลูกค้าไหม
อ๋อ
วัดเนี่ย รูปเลยบัดนี้
เพราะว่าเพิ่นว่าหนาแหลมผมเช็คได้หนากับบ่แหลมนะผมเลยว่าเช็คกับมาบัดหนานี่ก็เลยใหญ่ขึ้น
อ่า
แก้กับมานี่ลงเช็คหาบ่ก็เลยปรับกับมาลง
อ๋อ เวลาเขาถ่ายรูปมาบ่ล่ะ
ครับ
เขาบ่ได้เห็นรายละเอียดดี
ครับบ่เห็นรายละเอียดที่ดีกับมับนี่ใหญ่
เพราะว่าเขาถ่ายรูปมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นรูปโค้งห่างเลยบ่ได้
ครับครับกับมาบ่ได้ตูเขาสิบ่ได้
ตูเขาเด้
ครับบาดผมเลยว่าแก้หาคนมาหมอนี่แหลมเหมือนบ่แหลมผมเลยมาแก้มาเบิ่งตอนผมเลยปรับหมอนี่เลย
มันต้องมานั่งรูปตลอด
โอ้ให้คือตัวนี้
เป็นดินเหนียวสำหรับต้นแบบ บาทที่เป็น บาทผมยังสิถอดพิมพ์เลาะแต่งเป็นขี้เพิงจังละเอียดอีกครับ ไม่ได้แต่ง นะครับอาจารย์สอนไม่ตรงนะครับ
เอาขี้เบิ่งท่าอีก
แล้วก็เอาดินออกแล้ว ใส่ผ้าปูนมาเตือนเพื่อจะสิเป็นรอเนี่ยครับแต่ว่ารอมาแต่งก่อนจะเก็บพิมพ์อีกทีนึงจะสิ่งละเอียดขึ้นมากับตัวอยากได้ละเอียดครับเริ่มจากเก็บละเอียด ครับนั่นเลยสั่น
ก็ลาสิกขามาประกอบอาชีพเลี้ยงบิดามารดาและน้องๆเพราะบิดาป่วยเป็นโรค ก่อนลาสิกขา พระอาจารย์ได้สั่ง